ที่การใช้งานกับ Return Board ให้เราทดสอบจากลูกแรกก่อน แล้วที่ปล่อยลูกถึงโต๊ะ ตีแล้วก็จับอย่าเพิ่งตีสองไม้ต่อกัน ให้เทลูกเดียวก่อน ที่ปล่อยลูกทำได้สองแบบปล่อยลงโต๊ะแล้วตี หรือปล่อยมือก็ได้ แต่ให้เราดูโต๊ะดูก่อนพอเราตีไปแล้วลูกที่สองเนี่ย ถ้ามันกลับมาเอียงก็แสดงเราตั้งบอร์ดที่ตรงหรือเราเข้าหาลูกเอียงเราก็ต้องปรับบอร์ดที่ตรง อย่างนี้ผมตีไปก็จะกลับมาเส้นตรงแสดงว่าโอเคแล้ว ตำแหน่งบอร์ดตรงแล้ว สองพยายามตีลูกแรกเนี่ยให้ spin ให้ลูกโด่งออกมาก่อนถ้าเราตี spin ต่ำลูกเตี้ยอย่างนี้อันตรายมันจะตีต่อเนื่องยากเทคนิคคือพยายามตีให้ลูกให้ spin ขึ้นก่อน ให้มันเด้งกลับมาสูง ตีขึ้นฟ้าให้ลูกเด้งสูงขึ้นมา แล้วสองคือแรงที่กระแทกต่อลูก ถ้าเกิดแรงไปมันก็จะกลับมาเร็วตียากพยายาม ทำให้แรงมันพอดี และข้อที่สามที่ต้องระวังคือเรื่องจุดตกของลูกเนี่ยควบคุมให้ลงจุดเดียวเพราะฉะนั้นวิธีการฝึก return board เนี่ยมันจะใช้ควบคุมได้ถึง3ท่าคือฝึกทั้ง speed spin แล้วก็ control เอาดีครับ ฝึกกับมือ หรือปล่อยโต๊ะ แล้วจับก่อนนะ ตีลูกเดียว แล้วจับจนกระทั่งมั่นใจว่าเราสามารถควบคุมให้ลูกเนี่ยมันโด่งกลับมาหาเราได้ถึงโด่งเด้งสูงกลับมาหาเราได้ เราถึงจะตีต่อเนื่องได้ โอเค อันนี้หลักการตีคือตอนที่เราตีไม้สองไม้สามไม้สี่เนี่ยควบคุมให้การตีแรงเท่าเดิม spin เท่าเดิม speed เท่าเดิมและจุดตกต้องเหมือนเดิม โฟร์แฮนด์ก็เหมือนกัน ฝึกเนี่ยปล่อยจากมือเดียว หรือปล่อยจากมือเลย ใจเย็นครับค่อยๆฝึก ดูการ return ของลูกแรกก่อน ว่ามันโด่งพอไหมถ้าโด่งพอโอเค แล้วเราจะคุมลูกที่หนึ่งได้ดีนะตีลูกหนึ่งต้องผลักทันที ผลักไปเลย โอเคนะแล้วแต่ใครถนัดนะ ตีจากมือหรือปล่อยลงโต๊ะ ควบคุมให้น้ำหนัก speed และ spin ของสามท่านี้ต้องคงที่ นี่เราสังเกตด้วยถ้าลูกมันเริ่ม spin ต่ำลงแสดงว่าเราตี speed ไอ้การหมุนลูกน้อยไปให้เพิ่ม spin มากขึ้น ถ้าเกิดลูกตกมาต่ำลงเรื่อยๆแสดงว่า speed ของเราเนี่ยตีน้อยไปให้กระแทกลูกมากขึ้น และที่สำคัญจุดตกเนี่ยขอให้คงที่ไว้แล้วเรา สังเกตดูพอเราจะตีจุดตกตรงจุดอื่นเนี่ยมันจะเอียงซ้ายเอียงขวานิดนึง เราสามารถเล่นเนี่ย return board ได้ด้วยการ control จุดตกให้มันเบี่ยงไปนิดนึง เมื่อผมตีเข้ามุมแล้วมันจะกลับมาตรงกลางโต๊ะ แต่ว่ามันตีออกตรงกลางโต๊ะมันจะกลับมามุม เท่ากับมันมี error ให้เรารับได้สักประมาณ 15% ตรงตีนะ ง่ายๆคือก็พยายามตีให้ตรงที่สุด ตีลูกง่ายๆกลับมาก็ตีได้ง่ายขึ้น ตื่นเต้นไหมโอ้